สวัสดีครับพี่น้อง นั่น <laughs> ได้ข่าวว่าหมองนี้ เพราะว่าปลาขะแยงหลาย ก็เลยสิมาลุยเบิ่งซั่น อู้นทุบป่องทุบป่องอยู่ในน้ำพุ่นคนหนึ่งหันบ่ได้เปิดให้พี่น้องเบิ่ง อยู่แล้ว อยู่แล้วพุ่นอยู่กลางน้ำ อันนี้ อันนี้ผู้บ่าวน้อย ผู้บ่าวผู้บ่าวสำหน่อยเนี่ย <laughs> วันนี้ผู้บ่าวสำหน่อยว่า มาหลินน้ำ เป็นลูกเป็นหลาน ทั้งบ้านด้วยสองพี่น้องมันนี้ใหญ่ไม้ไหม อู้นบ่าวเอ๋นั่งอยู่มุม บอกกันยามมื้อแรงพี่น้องเอ้ย แต่เบิ่งเด้อว่าสิหมานบ่หมานน่ะแต่ว่าผมว่าหมานอยู่ปลาขะแยง อ่ะพูดไปแล้วผู้บ่าวสมัยตีไปแล้ว <laughs> ผู้บ่าวสมัยตีไปแล้วเหลือเหลือผู้บ่าวทำไงได้บัด เนี่ย ผมใส่ไฟเขียวครับไฟเขียวตีใส่เดือนน้ำ เพราะว่ามันมีทั้งปลาสอยมีทั้งปลาขะแยง ปลาขะแยงปลาขะแยงบ้านเฮานี่ โบ้ตัวนั้นมันเมื่อยแล้ววัน เดี๋ยวเอาตัวนี้ขึ้นมาก่อน มันเป็นสามตัวเลยติ เอาขึ้นมาพี่น้องเขาเบิ่งกัน เอาหูหนักตึงๆเลย <laughs> เป็นส้วม ว่าไง มันไม่เป็นส้วมหรอที่ขึ้นหนักแต่ <laughs> เออคือเลย โอ้โหอ่ะ ว้า เป็นยังไงอ่ะ โอ้หลุดหนึ่ง เป็นจะไดเป็นจะได้บัดนี้ สามตัวพี่น้องเอ้ย โอ้เดี๋ยว เอาไปละได้เท่นึงเลยเด้ นี่ เอามองน้ำไหลๆเดี๋ยวเบิ้งคุณครู บาทสามพี่น้องเอ้ย หลุดไปหนึ่ง <laughs> บาทสาม อ้าว มันหมานนำกันครับมันหมานมือนี่ บาทสามต้องคุณใหญ่ ต้องคุณพ่อใหญ่ครับต้องคุณพ่อใหญ่ พ่อใหญ่สิง ใหญ่สิงแล้วพ่อเห็นหยังดอกใส่ขี้กระเดียน โอ้เดี๋ยวปลดก่อนครับแป๊บหนึ่ง เป็นฝูงเลยไงดำปึ๊ดเลยเด้ ถ้าปลาเข้าฝูงมันกินอยู่สูงสูงไง แม่นมันกินสูงสูง มันก็คือปลาเปียวปลาเปียวตัวใหญ่มันอยู่หมันตัวใหญ่อยู่แต่มันอยู่ข้างล่าง อ่ะทิ้งไปไหมอีกพี่น้องเอ้ย เราจะตีลงไปให้พี่น้องได้ดูกันนะครับ โอ้ ไม่โฟมจริงก็อยู่สูงแก อ่ะสำนันละ เออทุนรุ่นใหม่ ซื้อมาแล้วมาประกอบใหม่อีกทีนึง นั่นเอาละได้นั่น ไง <laughs> เห็นว่านั่นไง <laughs> เห็นว่าไง ต้องไว้ไปไหนแล้วเรียบร้อยเลยเนี่ยสูตรพิเศษ เนี่ยสูตรพิเศษครับผู้ใดอยากรู้สูตร แล้วปันจรวดครับ สูตรนี้ ผู้ใด อยากรู้สูตรก็ แคปเขามาถามด้วยครับเด้อ เนี่ยยังก็กินเร็วแท้ป่ะ คุณอยู่แล้ว แต่เอาไอ้นั่นละจะเอาสอง เอาสองเอาสามผุนละ อืมปลาคอหน่อยเต้นกินโคกปลาเข็งเลยกิน ปลาเข็งหน่อยเลยกินปลาคอหน่อย กลับกันเนาะตะกี้ อยู่แล้วนี่เดี๋ยวจะเอาขึ้น อยู่ไม่ต้องห่วง สามีก็ได้ได้นี่ อ่าไปอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ไปแล้วนะครับ แล้วขึ้นบ่ขึ้นแล้วของเสาขึ้นเงื่อนแล้วเว้ย มาบัดเฮา คุณ ทั้งคุณกระจอบตกปลา ต้องตกเงียบปลอม <laughs> ทั้งพี่ก็เล่นปลาขะแยง ไปพังๆก่อนพุ่นไปแล้วพุ่น เอาเอาขึ้นมาก่อนมันสิหลุด ในหัวสามสี่ตัวหรือว่าหนักหนัก คือหนักเลย ตัวนั้นก็เริ่มกินอยู่แล้วนั่น โอ้โหสอง นั่นงอเงี้ยสูตรพิเศษพี่น้อง สูตรพิเศษสูตรพิเศษ เทละสองเทละสอง <laughs> เทละสอง อยู่อยู่ละได้นั่นไงนั่น หลังนั้นอยู่ละได้นั่นแต่ผมจะเอาสองกัน เนี่ยสูตรพิเศษครับ มันมาน ตัวนั้นคือจมปุ๊บจมปุ๊บแม่นปลาซอยตีนั่น
หนึ่ง
มาเอาขึ้นมาก่อน
ฮะ หนึ่ง
ผู้บ่าวหน่อยเดี๋ยวตัวตัวหนึ่งแล้วผู้บ่าวหน่อย มาอีกแล้ว รอครับหมานหมาน <laughs> เออเออ เออเออเออ อือจำเงียงเลยว่ะ อืม คนกิ้งลูกเหงาเลยว่ะ <laughs> คือคมเถอะวะ เนียน โอ้ผมได้ได้แพ้แล้วพี่น้อง นี่ มากินเมียกันจะได้ บอกว่ามันเบ็ดนะเมีย เบ็ดที่ปักเอาน่ะนะมันยังดอก ลงไปอีกทีนึงครับบัตรที่นี่ น่ะ ตีหลังเดียวนี่บ่เหรอ พี่น้องเอ้ยจึงจึงจึงเลยบุญ <laughs> อยู่เลยได้หน่อย แต่ว่าท่านนี้ดอกลงอีกก้อนสักหลัง ฟ้าก็ห้องมึมมึมมึมอยู่ โอ้ น้ำมงเราสิ่งดีวะ <laughs> ทางพุ่นเครื่องบินก็ขึ้นเล่นอยู่วัดมือวัดเว้นดอก ไปครับไปเลยเหยื่อ สูตรพิเศษไปอีกแล้ว มันไม่หล่นหรอบลัง หล่นหรอวะ นี่จะได้ อืมคุณ หลังนี้ขึ้นมาดูก่อนสิครับ นี่หลังนั้นมันตอดอยู่นั่นแหละ เม่นหล่อนหรอวะหลังนี้ ตอดจะโดนหรือไหม นี่ดีหล่อนนี่ดี เนื้อร่อนนะครับ เหยื่อดีมันต้องหล่อน <laughs> ถ้าตีไปแล้วเหยื่อยังเหมือนเดิมนี่ต้องพิจารณาเป็นกรณีพิเศษ เหยื่อมาตะ ของกันอีกแล้ว สองอีกแล้วครับสองอีกแล้วครับ โอ้ยมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เราสั่ง มองมองมองสะพานไหม
มองไหน
มองสะพานระหว่างกุดกับ นู่นไหม
เออ ลองเลาะไปเลาะเอิงจังมืออะ
สะพานตรงไหนนะพี่
บ้านแรกนี่
เออนั่นแหละ มันเป็นสะพานใหญ่ดิ
ไอ้ไอ้ที่มันมีแอ่งอะนะ
เออ
โอ้ยก็ตกบ่อยอยู่เลย
มันเป็นคนหลายอยู่เนาะ
แต่เขาไปตีหน้าดินหรือเปล่า
แต่เขาไปตีหน้าดินถ้าตีทั้งสะพานนะ ใต้สะพานลงไปนั่น
มันมีเรื่อง โล่งๆหันมาแม่น
แมน
เบื้องถ้าไม่ออกโล่งอยู่แต่ถ้าไม่ตก บ่โล่งเด้อ
ไม่หลายเลย
ไม่ได้นั่นอยู่นั่นน่ะรถไมคโครงัดลงงัดลงเนาะ
มันสิ่งไม่หลาย
อยู่หนองอ่ะหนองลุงเลิกอ่ะ เนี่ย ให้แต่หลายมอง สองครับสอง
โอ้มันมากินมันมากินใส่เดือนสิวะเนี่ย
แมน อุ้ยปุ่นปุ่นขึ้นมาเลย เมื่อกี้
เปลี่ยนแบบไม่หรอ
แมน เปลี่ยนแบบไม่ละ
มาขย่งเอาใส่เดือนแล้ว
มาสั่นบ่ได้แรง <laughs> สองครับสองไปเรื่อยๆพี่น้อง
ยกทิพเทื่อเนาะมาละสองมาสองทิพเทื่อมันยี่สิบตัวแล้วเด้
เออ รอบปลาสอยบ่ได้เลย
ไม่กี่ล้อก็ต่อยเลย
จักไปตัวจะได้บูเดี๋ยวนี้ จำบ่ได้ละ
หมดแล้วปลาสวย
มันเป็นคนหายากสิตกปรากฏ
ปรากฏเขาพุ่นได้มอง มองทอผิดได้ล่ะ
ก็ใส่
มันน้ำไหลอยู่อ่ะ
แล้วอยู่เห็นเสียแมวเพิ่นบอกอยู่นี่มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยหนึ่งตัว
มันพอนะ
โอ้ตะกี้นี่ ดึกดื่นไปได้กับไปเด้ มักแห้งตกปลากด แต่เดี๋ยวนี้มักแห้ง ตกปลาขยง <laughs> ปลาขยงมาอีกแล้วพี่น้อง <laughs> ตัวเท่าเม็ดเข่านี่ <laughs> ปักมือเขาจำมับเลย
ขาวอ่ะ นั่น
ฮะ
ขาวอ่ะ
นี่บ่
นักนัก โอ้แม่นไปเลย
ปลาขยงสี่ตัว โอ้ <laughs> โหมาพี่มาพี่โชว์โชว์โชว์ปาดพี่น้องพี่น้องมาดู พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> เคยเห็นบ่นี่ปลาขยงซ่วม พี่น้อง มึงเอาเกาหลังมา <laughs> เบาเอฟตัวตีบแล้วนี่ มีเพชรจักดวง มันติดติดเบิดเลยเด้อนั่น เนาะ อันนี้มีเบ็ด สองดวงมันก็ติดทีละสองหลัง
มันแม่นปานนี้หมู่ นั่นเขาไปเล่นกับเพื่อน มือบองมือแมวมือ ขโมย ของแม่นี่
อืมก็รำคาญล่ะ ก็เบื่อหน่ายล่ะ มาจะใส่น่ะโอ้โหสอง สองกับสอง
เนี่ยตัวคราวเดียว ไปไปไป สองตัวไป โอ้ตัวนี้ด้วย
ครับสาม หนึ่งสองสามพี่น้อง <laughs> งวดนี้มีสามพี่น้องงวดนี้มีสาม งวดที่มานี่แหละ รักแยง โอ้ยไปแล้ว ตกกันเลยซีดเลยเลย อยู่ให้บ่ ปลากำลังมาตอดทำ ซีดเลยโอ้มาอยู่ ปล่อยมันกินก่อนดอก เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวขึ้นให้ มันลอดไปแล้ว หลุดพี่น้อง หลุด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 พี่น้องหลุด อ๋อ คำละพี่น้อง เดี๋ยวเวลาแล้ว หมูเขากลับบ้านหมดแล้ว แล้วผม มาสรุปผลงานบูพี่น้องมันบ่แม่นน้อยๆเลยนี่นั่งตกประมาณชั่วโมงหนึ่ง ประมาณนี้แหละพี่น้อง เอาไปเฮ็ดห่อหมก นี่ครับไม้ไม้งามๆไม้ธรรมชาติครับ เดี๋ยวพอๆกันไหมคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณหลายๆติดตามรับชมด้วยพี่น้องเด้ออย่าลืมกด ติดตามให้เป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานให้น้ำแน่นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ